ขอเรียนเชิญนายวันชัย ศรีวงษ์ญาติดี นายอำเภอพนมทวน ได้กล่าวรายงานการจัดงานวันดินโลก สืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานในพิธีที่เคารพ เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติ และองค์การสหประชาชาติ มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศรับรองให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการจัดการ และแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินจนประสบผลสำเร็จ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชน และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม นำไปสู่ความปลอดภัย และความมั่นคงทางอาหารแก่มวลมนุษยชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ จึงพร้อมใจการจัดงาน ห้า ธันวาคม วันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ World Soil Day สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และขยายผลแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ และแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องการพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่ สู่โคกหนองนาโมเดล ภายในงานประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ตำส้มตำลีลา การฝัดข้าวเปลือก เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งการเปิดโอกาสให้กลุ่มเกษตรกร กลุ่มโอท็อป และประชาชนในพื้นที่ นำสินค้ามาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัว การดำเนินงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนด้วยดีจากทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานในพิธี กล่าวถวายสดุดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันดินโลก และการขับเคลื่อนเกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญความเคารพครับ
เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และองค์กรอาหาร และการเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ ประกาศให้เป็นวันดินโลก World Soil Day ข้าพระพุทธเจ้านายธีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่าย และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า จึงได้มาชุมนุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ จัดงาน ห้า ธันวาคม วันดินโลก เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน การจัดการที่ดิน และพัฒนาคุณภาพดินให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงให้ความสำคัญกับทรัพยากรดิน ทรงเป็นผู้นำและปฏิบัติด้วยพระองค์เอง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขปัญหาดิน การพัฒนาและอนุรักษ์ดินตลอดระยะเวลาหลายสิบปี รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย และทุกโครงการประสบผลสำเร็จด้วยดี นำความผาสุกสู่ปวงชนชาวไทย และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรดิน รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ จนเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและนานาชาติ คณะกรรมการสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ พิจารณาเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ถ่ายทอดความรู้และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดินต่อมนุษยชาติและสภาพแวดล้อม ให้แก่ประชาชนในประเทศต่างๆนั้นยังไม่เพียงพอ ควรจะได้มีการกำหนดให้มีวันดินโลกขึ้น เพื่อสามารถจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ความรู้เรื่องดินพร้อมกันทั่วโลกได้อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง และพิจารณาเห็นพ้องว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ให้ความสำคัญกับทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงทรัพยากรดิน และทรงประสบความสำเร็จในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน จนเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวาง จึงมีมติกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ให้เป็นวันดินโลก เพื่อความเป็นสิริมงคล และสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ โดยเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์สตีเฟน นอตคริส กรรมการบริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม และกราบบังคมทูลขอบรมราชานุญาตให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาหาที่สุดมิได้ และสืบสานพระราชปณิธาน ศาสตร์พระราชา ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พัฒนาคุณภาพดิน พวกเราจึงขอ ได้จัดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับการขับเคลื่อน เกษตรทฤษฎีใหม่ และโคกหนองนาโมเดล จังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป
ครับเดี๋ยวเจอทุกท่านร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล หากประสงค์ใด จงสลิด ดัง วันวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ครับ และลำดับต่อ